แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับแล้วเราลองไปกินเลยครับรสชาติจะอร่อยถูกปากเราหรือเปล่า อ่ะเป็นไง สวัสดีครับมาพบกับเราช่องครัวท้ายบ้านทานอร่อยกันอีกแล้วอ่าวันนี้เราก็มากับ เมนูยอดฮิต จะจะเรียกเมนูยอดฮิตนะเราเรียกพืชยอดฮิต กับ มาใส่เมนูใหม่ เราก็มากับเมนู ลาบปลาดุกใส่ใบกระท่อมอ่าแล้วเราไปดูวิธีการทำและส่วนผสมกันเลยครับ ไปกันเลย ครับขั้นตอนแรกเราก็ตั้ง หม้อกันเลย ต่อไปเราก็จะใส่ปลาดุกย่างครับเราก็จะซับไปแล้วเนี่ยไปซื้อมาจากร้านส้มตำเมื่อกี้เลยใส่ไปเลย แล้วก็จะคั่วปลาดุกให้แห้งแห้งหน่อยครับ อ๋อกลิ่นหอมเลย อ่ะพอได้ถีแล้วปิดแก๊สครับต่อมาเราก็จะมาปรุงรสกันเลยนะครับ พอเราคั่วปลาดุกได้แล้ว ต่อไปเราก็ใส่น้ำปลาลงไปนะครับ อ่า เครื่องปรุงของปรุงก็อย่างที่บอกเลยครับใส่ตามที่เราต้องการนะครับเครื่องปรุง ใส่ตามเลยเราตามใจเราชอบ รสชาติไหนก็ใส่ได้เลย เมื่อกี้ใส่ผงนัวไปเอ้ยเมื่อกี้ใส่ผงปรุงรสไปนะครับ ต่อด้วยพริกผงครับ ต่อด้วยข้าวคั่วครับใส่ไปเลย แล้วน้ำปลาร้านิดหน่อยครับ ใส่ก็หอมซอยลงไปครับ อ่าลงมือคลุกกันเลย อืมกลิ่นหอมเลย ต่อไปก็ใส่ผงนัวไปนิดหน่อยครับจิ้ว คลุกเข้าเข้ากันครับ แล้วลองชิมรสดูครับ ว่าเข้าท่าเปล่าถูกปากเราเปล่า อืม อืมมาแล้วขาดอะไรอ่ะ อ่าขาดมะนาวครับใส่มะนาวไปหน่อยโอ้โหเยอะไป อ่านิดหน่อยครับนิดหน่อย ชิมกันเข้าท่าเปล่า อืม เติมปากหน่อย เพิ่มพริกสักหน่อย คลุกเข้าเข้ากันครับ ชิมกัน อืมขอท่า พอรสชาติได้แล้วเราก็ใส่เลยครับต้นหอมผักชีครับใส่ไปเลย เจียว อ่าต่อด้วยทีเด็ดเราเลยครับนี่ใบกระท่อมซอยใส่ไปเลย อ่า อ่าแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับแล้วเราลองไปกินเลยครับรสชาติจะอร่อยถูกปากเราหรือเปล่าไปกันเลย ครับแล้วเราลองมากินกันเลยครับรสชาติจะอร่อยถูกปากเราหรือเปล่ากินกันเลยอืม เป็นไงครับสีสันดูน่ากินไหมครับ เป็นไง
โอ้พระเจ้าจอร์จ
อืมอ่า
มันยอดมาก
อืม เปรี้ยวเค็มๆ อืม อืมอร่อย อืม อืม อยากกินไหมล่ะ อยากกินแกลองไปทำกินดูด้วยอืม ว่ามันจะอร่อยถูกปากหรือเปล่า อืม ใช่ใช่ ให้สั่งของครับเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงเยี่ยมจริงๆอ่า ครับสำหรับเราช่องครัวไทยบ้านทานอร่อย ก็ขอ สวัสดีท่านผู้ชมไม่เพียงแค่นี้ เดี๋ยวหิวข้าวแล้วดูกินแล้วไม่ได้ต้องไปหาข้าวกินก่อนนะ ถ้าใครดูแล้วชอบคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งด้วยเลย และถ้าใครมีวิธีการทำที่แตกต่างข้อเสนอแนะคำติคำชมอะไรต่างๆนานา มาพูดคุยกันได้ครับแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ วันนี้เราก็ขอสวัสดีไปก่อนสวัสดีครับ